สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งThaimon2025 ผ่าน iOS นะครับ หรือว่าเล่นผ่าน iOS นะครับ เบื้องต้นนะครับเข้ามาที่เว็บ UG Phone พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ จะมีเข้าสู่ระบบด้วย แอปพลิเคชันต่างๆ ทั้งนี้ผมเลือกเป็นเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับ มา ปึ๊บดำเนินการต่อ รหัสเชิญ ไม่มีนะครับ กดข้าม ปึ๊บ จะมีเขียนว่าคลิกเพื่อรับของรางวัลฟรีนะของขวัญฟรีสำหรับผู้ใช้ใหม่ทันทีไปรับทันทีปึ๊บ กดแลก นี่นะครับ มันจะบังคับให้เลยนะครับ ก็คือกดซื้อกดจ่าย เมื่อเรากดจ่ายไปดูนะครับปึ๊บ นี่นะครับ มันกำลังติดตั้งตัวคาวให้เรานะครับ เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปใน Cloud Phone เลย ปึ๊บ กดค้นหานะครับ นี่ไปที่ Google Chrome Thaimon2025 นะครับ อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Facebook กันด้วยนะครับ ปิดหน้าต่างไปเลย กดดาวน์โหลดนะครับ ตรงดาวน์โหลด APK ไฟล์ก็ได้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วนะครับ มันจะได้ไฟล์ออกมา โดยปกติมันจะมีขึ้นมานะครับ ตรงดาวน์โหลดเมื่อเราขึ้นดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ กดติดตั้ง สำหรับคนที่ยังไม่ได้ตั้งค่า Google นะครับ มันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาว่า อนุญาตแอปติดตั้งจากภายนอกนะครับ ก็กดอนุญาตไป เรากดติดตั้งไปนะครับ รอสักครู่นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ Unsafe App Block นะครับ กด More Detail ปึ๊บ Install Anyway นะครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ให้เลื่อนลงมากดล็อกหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ นี่เลย เข้าเล่นได้เลยนะครับ มีโค้ดแจก มีอะไรแจกนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญนะครับ เราย้อนกลับไปก่อน ตรงส่วนของการซื้อนะครับ ถ้า 30 วันนะครับ 6.99 ดอลตอนนี้ ก็ประมาณสัก34 บาท ก็ ตกอยู่ที่237 บาทนะครับ ก็ให้เราทำการ ถ้าเราจะซื้อเป็นรายเดือนนะครับ ให้นำUID จำนวนวันที่เราซื้อนะครับ ไปแจ้งกับทางแอดมิน ผ่าน Facebook Fanpage นะครับ เราก็จะได้ ตามราคาที่เราจ่ายไป 237 บาทเนี่ย หาร 2 ก็คือ 50% 50% เนี่ย เราจะได้ point ในจำนวนราคานั้นนะครับ ก็ประมาณสัก100กว่าบาท100กว่าบาท เราก็น่าจะได้ point สักประมาณ 3,000 กว่า point นะครับ เป็นสิทธิ์สำหรับคนที่ใช้ iOS เล่นนะครับ เฉพาะในช่วงตอนนี้เท่านั้นนะครับ ก็ ไปลองทำตามกันดูนะครับ